ด้วยลูกสาวของเรานะครับชอบเป็นลิงเป็นขว้างนะครับชอบขึ้นต้นไม้นะครับชอบปีนป่ายนะครับเป็นนักปีนป่ายเป็นช้างดีไม่ชอบนะครับชอบเป็นลิงนะครับก็จะชอบมากเลยนะครับอะไรที่เป็นพูนนะครับเป็นเนินๆไว้เหยียบขึ้นได้นะครับลูกสาวของเราชอบขึ้นนะเดี๋ยวคุณพ่อตั้งให้เป็นนักปีนป่ายมือหนึ่งนะครับโอ้ยเพื่อนใหม่มาแล้วนะครับเคยเจอกันโอ้ดิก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 มาเลยนะครับลูกสาวของเราก็ไม่เคยเจอกันครั้งแรกด้วยนะครับ แต่ลูกสาวของเราหนีนะ <laughs> ดูนะครับดูน้องยายาเล่นนะครับโอ้โห มันใหญ่เลยนะครับ
ก็ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางอย่างมีสวัสดิภาพนะครับโอกาสหน้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะครับ
พบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ก็หลังจากเลิกงานโชว์นะครับพาลูกสาวมา คลายเครียดนะครับ ผ่อนคลายนะครับ เนื่องด้วยลูกสาวของเรานะครับชอบเป็นลิงเป็นขว้างนะครับชอบขึ้นต้นไม้นะครับ ชอบปีนป่ายนะครับเป็นนักปีนป่ายนะครับลูกสาวของเรา ก็เลยให้ลูกสาวของเราได้ ปีนป่ายสักหน่อยนะครับ เพื่ออารมณ์จะดีขึ้นนะครับให้ลูกสาวของเราอยากเป็นลิงเป็นขว้างนะครับ อยู่เป็นช้างดีไม่ชอบนะครับชอบเป็นลิงนะครับขึ้นนะครับ ปีนป่ายนะครับ ดูนะครับ เขาชอบก็จะชอบมากเลยนะครับอะไรที่เป็น พูนๆนะครับเป็นเนินๆไว้เหยียบขึ้นได้นะครับลูกสาวของเราชอบขึ้นนะครับชอบปีนนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อตั้งให้เป็นนักปีนป่ายมือหนึ่งนะครับ เนี่ยแหละครับ มันจะมุดไปไหนลูก เป็นเนินไม่ได้นะครับโอ้ยเพื่อนใหม่มาแล้วนะครับ ไม่เคยเจอกันโอ้ดิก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 มาเลยนะครับ
เสียงด้วย สวัสดีครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เชือกนี้ชื่อน้องพังยาย่าครับ
พังยาย่านะครับมีช่องไหมครับนี่
ก็มีช่องครับเข้าไปติดตามได้ครับที่ช่องพังยาย่าพลายนำโชคครับผม
ครับฝากพี่ FC ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะครับเข้าไปติดตามความน่ารักช่องอะไรนะครับ
พังยาย่าพลายนำโชค
พังยาย่านะครับ พลายนำโชคนะครับเข้าไปชมความน่ารักของน้องได้นะครับ ช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะครับนี่นะครับลูกสาวของเราก็ไม่เคยเจอกันครั้งแรกด้วยนะครับ แต่ลูกสาวของเราหนีนะ <laughs> ดูนะครับดูน้องยาย่าเล่นนะครับโอ้โห มันใหญ่เลยนะครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวพลอยเยอะมากๆก็น่ามาพลอยมาเลยลูก เนี่ยนะครับน้องยาย่านะครับ เข้าไปชมความน่ารักได้ที่นะครับช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะครับ วันนี้ลูกสาวของเราก็เดินหมุนไปหมุนมานะครับเห็นเพื่อนมาก็หนีเพื่อนนะครับ ดูมามามา สงสัยเจอแม่น้ำเพชรนะครับลูกสาวของเรานะครับ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวหาเพื่อนหน่อยลูกแล้วเพื่อนมาเล่นด้วยไปนั่นนะครับน้องยาย่าไปเล่นทางนู้นน้องพลอยก็ขึ้นทางนี้นะครับ เอาแล้วนะครับแย่งกันถูแย่งกันเล่นนะครับ ก็ได้ถูต้นไม้ขัดขี้ใครแล้วก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับหลังจากที่โชว์เสร็จนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้ดูน้องยาย่าเล่นใหญ่เลยนะครับ แต่ลูกสาวของเราไม่สนใจเพื่อนเลยนะครับดูเยอะๆก็น่าเรียบร้อย ดูน้องยาย่าอยากเล่นด้วยนะครับ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เนี่ยนะครับน้องยาย่านะครับ สุขสนเหมือนกันนะครับดูจากบุคลิกท่าทางแล้วน่าจะลุกลิกลุกลิกเหมือนกันนะครับ ลูกสาวของเราเดินหนีนะครับ โอ้อยากเล่นกับน้องพลอยน้องพลอยไม่เล่นด้วยนะครับ <laughs> น้องพลอยยิงนะครับน้องพลอยไม่เล่นด้วยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับไปนะครับไปเล่นกับเพื่อนนะครับเขาก็น่าเขา ดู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  เอาแล้วครับเอาแล้ว <laughs> ดูนะครับ อย่าไปหลอกเพื่อนอย่างนั้นสิลูกเดี๋ยวน้องยาย่าเขาจะวิ่งนะลูกไม่เอานะลูกอย่าเล่นอย่างนี้ลูก พ่อก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะลูก ไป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 ถูต้นไม้ไปลูกไปไปอุ้ย นะครับหาเพื่อนแล้วนะครับ เยอะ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  นี่นะครับดูความน่ารักของน้องนะครับ อายุก็จะ อายุเท่าไหร่นะครับ
พฤศจิกายนนี้ก็เข้า4 ปีแล้ว
โอ้เป็นพี่ของน้องพลอยนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้จะเข้า4 ขวบนะครับน้องพลอยยัง3 ขวบเลยครับเห็นไหมนะครับ คุณพ่อพูดไม่ทันขาดคำนะครับจะปีนอีกแล้วนะครับ น้องพลอยเป็นนักปีนป่ายนะครับส่วน น้องยาย่าก็ ไปลูกไปไปเล่นกับพี่ไปลูกไปวันนี้เรา มาหาน้องยาย่าเลยลูก ไป มามามา มาเยอะเยอะ นี่นะครับ ดูความน่ารักของน้องทั้งสองนะครับ เจอกันครั้งแรกด้วยนะครับนี่ หน้าตาก็จิ้มลิ้มเหมือนกันนะครับพังยาย่านะครับ โอ้ดูถูใหญ่เลยนะครับ เมามันเลยครับลูกสาวของเราก็ น้องพลอยของเราก็อยู่ทางโน้นนะครับ พี่ก็อยู่ทางนี้นะครับ เอาละครับ เล่นแล้ว เดี๋ยวให้น้องทั้งสองนะครับเล่นก่อนนะครับ ก็ผ่อนคลายนะครับหลังจากที่ทำงานเสร็จนะครับ เราจะให้น้องได้ผ่อนคลายแล้วก็พาน้องไปอาบน้ำนะครับ เข้าที่พักกินหญ้านะครับแต่ตอนนี้ให้น้อง เล่นก่อนนะครับเจอกันครั้งแรกด้วยนะครับนี่ น้องเจอกันครั้งแรกนะครับ น้องยาย่านะครับน้องยาย่าหน้าตา จิ้มลิ้มเลยครับสวยด้วยนะครับช้างพังเชือกนี่โอ้ยดูอัธยาศัยดีนะครับดูท่าทาง โอ้ดูดูดูมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาหาพ่อเลย ครับ ไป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 หาน้องพลอยไปลูกไป นี่ลูกสาวของเราไปหาพี่ลูกไปเล่นกับพี่ไป ไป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  ไปไปไปโอ้ มีดิฟด้วยนะครับ โอ้ย เอา พลอยเยอะพลอยเยอะมามามา มาเล่นกับพี่ลูก ดูนะครับ ไม่เอามาเล่นมาเล่นมาเล่นลูกไปเล่นกับน้องพลอยเลยไปอย่าทำงี้สิ พ่อก็ตกใจเหมือนกันนะลูก อย่าตาเหลือกมาอย่างงี้สิ โอ้ย เย้ไอ
ไปยังมา
เนี่ยนะครับ ลูกสาวของเรามาสนใจพี่เลยนะครับเล่นอย่างเดียวเลยนะครับ พี่ชวนเล่นนะครับน้องชวนกินนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นี่นี่ อะไรอะไรเยอะๆก็น่าเยอะๆพลอยเยอะๆมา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  มาพลอยมาหาพี่แล้วลูกมาเยอะเยอะเยอะ เนี่ยนะครับโอ้อันนี้จะติดพ่อแล้วครับจะไม่สนใจพ่อเขาแล้วครับพ่อเขาอยู่นู่นนะครับ อันนี้มาอยู่นี่แล้วนะครับ พลอยมานี่ลูกมาเยอะเยอะ หาพี่ลูกเฮ้ ดูนะครับลูกสาวของเรานะครับ ไม่สนใจนะครับ ไปแล้วโอ้ โห โอ้ย เอ้า ดูนะครับดูน้องยาย่าครับ อุ้ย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 วิ่งเล่นใหญ่เลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอารมณ์ดีมากเลยนะครับดูนะครับแต่ลูกสาวของเรานี่ไม่เล่นนะครับกินอย่างเดียวนะครับ น่ารักมากเลยนะครับนี่ทั้งสองเชือกนะครับโอ้ยลูกสาวของเราหนีนะครับไปเล่นด้วยงอนนะครับ เฮ้ยกินข้าวลองแล้วละมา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  โอ้ยเฮ้นี่นี่เขาได้อะไรลูก ดูนะครับเป็นพ่อน้องยาย่าได้กล้วยได้อ้อยมาฝากนะครับน้องพลอยนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากพี่ FC ครอบครัวน้องบอพลอยนะครับเข้าไปให้กำลังใจน้องพังยาย่านะครับ พลายนำโชคได้ที่ช่อง พังยาย่าพลายนำโชคนะครับ พังยาย่าเขากำลังเปิดช่องใหม่นะครับฝากพี่ FC เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ช่วง ตอนนี้เข้าโครงการหรือยังครับ
ยังครับ
โอ้เนี่ยครับ
เป็นช้างตกงานครับผม
ตัวนี้ช้างตกงานนะครับพังยายาช้างตกงานนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะ อุปการะน้องก็ได้ที่นะครับติดต่อมาทางคุณพ่อน้องบอพลอยได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อทาง ช่อง
ครับช่องพังยาย่าพายนำโชคได้ครับครับฝากติดตามด้วยครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็น้องก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กลับมาจาก น่าจะ ภูเก็ตนะครับ ไม่เคยเจอกันนะครับเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับแต่ลูกสาวของเราไม่ค่อยเล่นด้วยเท่าไหร่นะครับกินอย่างเดียวนะครับ ลูกสาวของเราหวงกินนะครับ อู้ดูกินอ้อยนะครับ นี่นะครับ ดูกินใหญ่เลยนะครับ อู้เดิน เห็นกระเป้ขาวๆไม่ได้นะครับนึกว่ากล้วยนะครับไปแล้วครับเดินตามมาแล้วครับ <laughs> สงสัยจะได้กินกล้วยนะครับ เยอะๆข้างหน้าเยอะ เนี่ยนะครับ ชอบให้กำลังใจช่องน้องได้นะครับ ตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่แล้วนะครับยังยอด sub ยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ
ใกล้ๆ ยังไม่ขึ้นยังไม่เท่าไรครับ
ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยอด sub อยู่ที่100ต้นๆนะครับ ฝากพี่ๆ FC นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพังยาย่านะครับพลายนำโชคได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวช้างของเรานะครับ ก็อย่างว่านะครับ ชาวช้างของเราช่วงนี้ก็ตกงานเยอะนะครับ อันไหนพอช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะครับ ช่วย support ซึ่งกันและกันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณพ่อก็ขอ อนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ จะพาลูกสาวทั้งสองไปอาบน้ำก่อนนะครับ ฝากพี่ๆ FC ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องยาย่า พลายนำโชคแล้วก็ครอบครัวน้องบ่อพลอยด้วยนะครับ สวัสดีครับ